ไปกันที่บิ๊กแมตช์กันก่อนเลยนะครับเจอกันเร็วมากนะครับเพียงแค่โปรแกรมนัดแรกนะครับของเมืองทองนะครับก็ต้องเจอศึกหนักกับบางกอกกล๊าสนะครับที่เล่นนัดแรกเนี่ยแพ้พัทยามานะครับเจ้าบ้านชุดเขียวนะครับทีมเยือนชุดสีแดงครับ เริ่มเกมมาก็มีจังหวะบาดเสียวจังหวะนี้ครับ เมืองทองเกือบจะได้ก่อนนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยก็ไม่ได้ครับเป็นลูกล้ำหน้าไปก่อนครับ0-0นะครับในครึ่งเวลาแรก ครึ่งหลังนะครับโอกาสเป็นของ BG บ้างครับสุธีเปิดเข้ามาครับในทีที่74นะครับแล้วชาตรีฉิมทะเลโหม่งตรงนี้แต่ว่าก็บอลตกพื้นและข้ามคานออกไปครับ ในช่วงท้ายเกมครับนาทีที่84ครับจังหวะนี้มูซาซิลล่านะครับก็ไปเข้าบอลหนักใส่พานุพงศ์วงศานะครับแล้วดัสกรทองเหลาเนี่ยไม่พอใจครับจะเข้าไปเอาเรื่องกับมิดฟิลด์ทีมชาติกินีครับสุดท้ายเนี่ย ผู้ตัดสินครับ อภิสิทธิ์อ้นรักก็ต้องแจกใบแดงนะครับไล่ทั้งคู่ออกไปจากสนามนะครับเหลือ10คนเท่ากันครับ ช่วงท้ายเกมก็เป็นฝั่ง BG ที่เปิดเกมบุกนะครับอาศัยความเป็นเจ้าบ้านนั้นกะจะเอา3แต้มให้ได้ครับแต่สุดท้ายเนี่ยทำอะไรไม่ได้ครับจบเกมครับบางกอกกล๊าส FC นั้นก็เสมอกับเมืองทองยูไนเต็ดไปนะครับแบบไร้สกอร์0-0ครับท่ามกลางแฟนบอลที่เต็มสนามเลยครับ 8,500 คน โรเบิร์ตโปคูเรอร์นะครับผู้จัดการทีมเมืองทองยูไนเต็ดก็กล่าวถึงเกมนัดนี้ว่าลูกทีมของตนเนี่ยเล่นอย่างยอดเยี่ยมนะครับแล้วก็การบุกมาเก็บ1คะแนนในที่ลีโอสเตเดียมนั้นถือว่าล้ำค่าและก็สำคัญอย่างยิ่งครับ
ก็เราก็ยังขาดในส่วนของ แดนกลางที่จะเชื่อมเกมต่อไปนะครับ แต่ว่ารูปแบบโดยรวมก็น่าพอใจแล้วก็ได้ลุ้นกันทุกครั้งนะครับ วันนี้เนี่ยเราไม่สามารถแก้ในเรื่องของเทคนิคได้เนื่องจากนักเตะบาดเจ็บนะครับ เพราะนั้นก็จะเป็นการแก้เกมโดยเปลี่ยนตัวผู้เล่นเท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดเราไม่โชคดีเราโชคดีถ้านักเตะไม่บาดเจ็บเนี่ยเราก็คงจะสามารถ เปลี่ยนแปลงรูปแบบการเล่นได้มากกว่านี้นะครับ